วันนี้นะคะเรามาเยี่ยมชมแปลงนาของลุงสนมนะคะ ลุงสนมอยู่บ้านอะไร บอกหน่อย
อยู่ท่าโพครับหมู่เจ็ด
ท่าโพ
อืม
ท่าโพตำบลตำบลท่าโพ อ่า
พิษณุโลกนะคะค่ะอันนี้แปลงนาเนี่ยลุงหนมคือข้าวตอนนี้ได้กี่วันแล้วคะ
พิษณุโลกของเรา
สี่สิบห้าวัน
ได้เดือนกับเดือนเดือนกับสิบ
สิบห้าวันนะพี่เจียว
สิบห้าวันเนาะ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนสิบห้าวันก็คือแปลงฝั่งด้านซ้ายมือของเรานี่คือแปลงของลุงสนมนะคะ
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับเนี่ย ครับ
โอ้โห
ค่ะ แล้ว ให้ให้ดูด้านด้านขวานะคะ
อ่า
ตรงเนี้ยไม่อันนี้ไม่ไม่ใช่ของเราเนาะ
ก็ไม่ใช่
เออ
แต่แต่
ไม่ใช่หว่านพร้อมกัน
ค่ะ
หว่านพร้อมกัน
อันนี้หว่านพร้อมกันนะคะ ระหว่างแปลงนาของลุงสนมแล้วก็แปลงเพื่อนบ้านนะคะเนี่ยหว่านวันเดียวกันเลย
อืม
แต่ตรงเนี้ย หกสามสามใช่ไหมคะลุง
ครับ
ค่ะหกสามสาม
ใช้หกสามสาม
อ่ะแปลงนี้นะคะหกสามสามนะคะ
อ่า
อ่าใช้หก
คือต้นข้าวโตกว่านะคะ แล้วใบหนากว่าใหญ่กว่าต้นต้นใหญ่กว่านะคะ
อืม
ค่ะ
สูงสูงกว่า
ใช่ต้นใหญ่กว่าสูงกว่านะคะ อันนี้หว่านปุ๋ยได้กี่วันแล้วคะลุงสนม
อันนี้ สองหนสองหนครั้นี้เข้าหนที่สามจะจะไม่ไม่หวานแล้วต่อไปอ่ะ
ค่ะ
อ่าอ่า
ก็คือ
ใช้ได้แล้วอ่า
ไม่ยาวเลย
มาอ่าอ่ายาวเลย
เขียวนานเขียวทน
ครับ ปุ๋ยเราไม่ต้องไม่ไม่ต้องหว่านบ่อยนะไม่หว่านพร่ำเพรื่อครับ
ค่ะ
อ่ามันกินยาวครับ
ค่ะ
อืม
อ่าอ่า
ก็คือหว่านปุ๋ยเม็ดไปสองรอบแล้ว
ครับ
อ่า
ค่ะก็ไม่หว่านแล้ว
ไม่หว่านแล้ว
ก็ยาวเลย
ยาวเลยคราวนี้ปล่อยยาวเลย
แล้วประทับใจไหมคะ
ครับมาได้แค่อย่างนี้ก็แค่คือแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
พูดถึงแล้วนะ แต่ถ้าท้องแล้วนี่เราก็อยู่ได้เก้าสิบกว่าเลยพูดถึงนะ
อ่า
อ่า
อืม
อ่า
ก็คือตอนนี้ข้าวยังไม่ท้องนะคะกำกำลังแต่งตัว
ครับครับ กำลังครับกำลังแต่งตัว
อ่ากำลังแต่งตัว
กำลังแต่งตัว
จะจะจะเออจะท้อง
กำลังจะท้องเดี๋ยวพอข้าวท้องออกรวงเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับครับ พอข้าวท้องพอข้าวท้องใกล้จะออกรวงเดี๋ยวจะมาถ่ายต่อต่อว่างั้นเนาะ
ค่ะ เล่าเล่าความประทับใจหน่อยตั้งแต่ใช้หกสามสามกับโกรทวันโกรททูเล่าเล่าความประทับ
อืม
ครับ
ใจ
นะที่ใช้เจ้าไอ้ไอ้ปุ๋ยมูลค้างคาวนี่ครับแล้วก็ใช้โกดวันโกดทูเนี่ย
ค่ะ
แบบคล้ายๆว่า ฉีดแล้วแล้วก็หว่านปุ๋ยแล้วเนี่ยจะงามยาวแล้วก็เป็นโรคเขาฉีดกันนะไอ้พวกใบขาวอะไรนี่ครับเพราะว่าเขา
ค่ะ
อืม
หว่านเคมีกันนะใบขาวแล้วมันใบขาวคือว่าหว่านปุ๊บมันจะงามแต่ว่าของเราเนี่ยปุ๋ยมูลค้างคาวของเราเนี่ยจะงามไปเรื่อยๆนะถึงว่าจะมีหนอนมั่งพอฉีดแล้วมันก็หายเพราะว่าข้าวต้นมันแข็งครับอ่าใช้เนี่ยใช้ได้ใช้ได้ นะฮะ
ก็คือข้าวแข็งแรงดี
เพราะว่า ครับข้าวแข็งแรง
อ่า
ไม่ค่อยเป็นโรค
อ่าสมบูรณ์ไม่ไม่ไม่ถึงเป็นมั่งเราเราฉีดยาก็หาย
นิดนิดหน่อย
ครับครับอ่า
นิดหน่อย
อ๋อ
อ่า
ป้าพูดความประทับใจหน่อยค่ะ ให้ป้าพูดหน่อย
ยังไม่ได้
เออก็ดีก็ดีพูดถึง
อ่า ก็ประทับใจมากมาทีไรก็เขียวสวยหมาข้างหนา
เออ
ชื่น
นะ
ตลอด
ใจ
ชื่นใจ
ไม่มีแดงไม่มีใบ
โรค
อืม
ไม่มีที่ว่าจะเป็นใบขาวก็เขานะใช้ปุ๋ยเนี่ย
ไม่ค่อยมีแล้วโรคไม่มีเลยแหละ
แล้ว
ใช้ได้แล้วฉีดยา
แล้วเห็นว่าเอ่อใช้แล้วทีแรกลูกชายบอกว่ายังไง
เออ
อ่าอ่า
ลูกชาย
เออ
อ่าแต่ที่ลูกชายแล้วทีแรกอะลูกชายเห็นแล้วอะก็ไม่ได้สนใจไงพอต่อมาเอ้างามดีก็เลยลูกชายก็ขอไปหว่าน
ลูกชาย
นะแล้วก็เขาก็งามดี
อืม
อ่ะที่จริงถ้าเรามีเวลานะไปดูปุ๊บเนี่ยนี่ของลูกชายอะไรเนี่ยโอ้โหปึ๊กเลยมันดีกว่า
เออปึ๊ก
อืม
เราอีกอะ
<laughs> ปึ๊กเลย
ใช้ได้เลยแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> อ่า
เลยลูกชายติดใจก็เลยไปสมัครเป็นสมาชิก
อ๋
ครับครับ
อ่าของ Joy and
อ
อ่า
อ่า
Coin
อ่าเป็นสมาชิกครับเอาปุ๋ยมาแล้วหนึ่งตันนะลูกชาย
ใช้ปุ๋ย ค่ะ
แล้วตอนนี้กำลังแนะนำให้เพื่อนเข้าอยู่พูดถึงนะ
ค่ะ
อืม
ครับครับ
อ่า แล้ว แล้วไอ
แล้วฉีดยาครับอ่า
ตัวนี้ค่ะ ต้อง ต้องตัวนี้ก่อน
ตัวนี้อ่า
ครับ ตัวนี้นะครับ
อ่าโกดวัน
ตอนที่ว่าข้าวไอ้โจพอเริ่มจะให้แตกกอต้องฉีดโคตรวันนี่ครับเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยวก็แล้วแต่ฉีดเมื่อไรก็ใส่ตัวนี้แล้วพอข้าวเนี่ยตอนเนี้ยกะจะใส่นี่แล้วโคตรทูแล้วเพราะว่าข้าวเริ่มแต่งตัว
ยี่สิบวันแหละยี่สิบวัน
เริ่มแต่งตัว
จะจะเอ่อจะจะท้องตั้งท้องนะครับ
จะท้องแล้ว
อ่าอ่าอ่า
โอเค แต่อันนี้ยังก็คือแปลงข้างๆนี้
ครับครับ แปลงข้างๆนี่เขาก็เนี่ย บอกให้เขาใช้ยาเนี่ยเขาฉีดไปแล้วเนี่ยแต่ว่าเมื่อก่อนนี้โอ้โหแดงซามเลย เออเออบังคับ
อืม
ไอ้เจ้าเออ
นี่ของน้องชายหวานวันเดียวกันโอ้ตอนนั้น ถ้ามาถ่ายก่อนนี่สักครึ่งเดือนนะจะเห็นว่าโอ้โห
โอ้โหแตกต่างกันมากเลยแหละ
จะไปรอดหรือเปล่าอะไรเนี่ยอ่าอ่า
ดึงดึงรากโชว์ได้
อืม
ตอนนี้เขา
ไหมฮะเนี่ย
อ่า
เอาเอาอะไรไปฉีดคะ
เอาตัวไหนมาฉีดครับ
ฮะ
เอาตัวไหนไปฉีดเนี่ย
อ๋ออันนี้เหรอ
ค่ะ
อันนี้ให้เขาเอาไอ้โจไอ้ไอ้ไอ้โคตรวันนี่มาใส่หน่อยๆอะไรเงี้ยเนาะ
อ๋อ ขึ้น
อืม
อ่าบอกเขา
ก็เลยฟื้นขึ้นมา
ครับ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 
เออ จากที่เป็นใบแดง
ก็ดีแต่เขายังไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวค่อยๆปะเลาะค่อยๆปะเลาะ
ค่ะ แต่เราประทับใจแล้วเนาะ
ครับครับครับของเราประทับใจ
ของเรานี่ก็คือชื่นใจนะคะ
ดึงต้นโชว์หน่อย
นะ
อ่า
ครับ
ข้าวแล้วจุ่มตูดแล้วอะ
ค่ะดูดูได้เลยค่ะ
โน่น
ก็เขียวนะคะ สวยมาก
โอ้
โตแบบประทับใจ
ครับนู่น
ดึง ดึงดูได้ไหมคะ
ลาก
ดึงดูรากได้
ได้
โน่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 ดูแล้วนะ
ไหม
โน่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 
อ่านะเอามาเอารากมาโชว์หน่อย
ลากนักหนาเลย
ดึงดึงกันสดๆตรงนี้เลยดีกว่า
เอาดึง เอาดึงสดๆเนี่ยเสียดายจังเลยไม่อยากดึง
มาแอบดึงกันอยู่นี่เองอ่ะ
อ่า
ดึง
นะ
อ่าดึงกันสดๆเลย
ฝั่งฝั่งละข้างฝั่งละข้าง
ดึงคอใหญ่ๆ
มานี่หนูถือก่อน นี่นี่นี่ลุงหนมนี่
ไอ้โน่นข้างไหนไอ้โน่นข้างไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงคอไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นี่นี่
ไอ้โน่นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าอ่าให้ให้ลุงให้
อ่าอาหารหน่อย อ่ะลุงหนมดึงหน่อยค่ะ
ให้ลุงหนมดุงลองลองแนะนำสักต้นนึงครับ อ่า
คือไม่อยากดึงนะคะเสียดายเพราะ
เนาะ
เดี๋ยว
ว่าสวย
ข้าวกำลังแต่ง
ให้
มาก
ตัว
อืมสวยมากๆเลยครับ
มันไม่เป็นกอ
ตัวเดี๋ยวก็จะออกทองเออ
หากบแล้วครับ
ก็แบบนี้แต่งเพราะ
เราไม่เล่าเล่าไม่เล่า
เหมือนนะ
นะ
ยื้อเลยไม่เล่า
เที่ยงมาก็ดู
ก็คือ
น้อยๆมาแล้ว
จะดึงยากมาก
โอ้โห
เพราะว่ารากจะยาว
ดึงไม่ค่อยขึ้น
อืม
รากมันจะเต็มนี่เลยครับเนี่ย
อันนี้อันนี้ของอันนี้อันนี้ของเคมี
ถ่ายปะได้
ของสนม
เรียกไม่ได้ถ่ายนะ
อ๋อนี่ของ
อันนี้ข้างข้างเคียง
ข้างเคียงไหนนั่นไง
ใช่อยู่
ต้นเล็กกว่าเยอะเลย
อันอันอันนี้ที่ถือนี่
ข้างเคียง
อ๋อแปลงนู้น
อ๋อนี่แปลงโน้นมันมัน
แปลงนู้น
นี่
มันจะต่างกันนะ
ต่างกัน
มันจะ
อ่า
เยอะเลย
เนี่ยสั้นกว่า
โหนี่
อ่าหันหน้ามาค่ะ
นิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หันหน้ามาโชว์หันหน้ามาเอ
หันหันมือหันมือข้างนี้อ่า
อ
วันนี้วันเดียวกัน
ครับวันเดียวกันนี่เนี่ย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 ครับวันวันเดียวกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หว่านวันเดียวกัน
กายไปดึงอาร์มหน่อยนี่มาไม่ได้
เนี่ย
อันนี้ใช้หกสามสาม
ดึงหน่อย ไม่เป็นไรหรอกไม่ให้มา
ครับครับครับ
แล้ว
ครับ
รู้นะ
อันนู้นน่ะอันนู้นก็คือปุ๋ยทั่วไป
อันอันอันโน้นเขาก็ใช้เคมี
อ่าใช้เคมี
เคมีทั่วไป
อืม
อ่า
ครับ
โอ้ก็แตก
ต่อไป
ทั้งต้นทั้งรากชัดเจนเลย
ต่าง
อืมอืม
อ่าแตกต่างเลย นะคะ
เดี๋ยวอีกประมาณประมาณอีกสิบสิบกว่าวันเดี๋ยวมาถ่ายต่อใหม่ว่าตอนตั้งท้องจะแตกต่างยังไงนะครับนะครับเดี๋ยว
ครับ
โอ้ถ้าท้องนะที่สวยมากเลยข้าวอ่ะ
เราแค่ เราแค่เรามาทำต่อเรามาทำต่อ
ครับได้ครับ
คิดว่าจะทำต่อครับ
ค่ะก็ไว้โอกาสหน้านะคะ
ครับครับ
ข้าวตั้งท้องนะคะอ่าออกรวงแล้วเดี๋ยวเราก็มาถ่ายทำ
ทำจนกว่าอ่าแล้วก็ออกครับครับ เออเออต่อต่อ
อีกครั้งหนึ่ง ค่ะก็จะนำภาพไป
ดูที่ว่าดูว่าดูที่ว่าแปลงเนี้ยต่อไปจะเป็นยังไง
ให้ ให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
หว่านไปงี้นะว่าหว่านพอดีเนี่ยพอข้าวเริ่มแต่งตัวแล้วมันจะงามเอาไม่อยู่เลย ทีนี้หนอนก็หนอนก็เยอะพูดถึงว่าใบมันอ่อนอ่า
อร่อย
อ่าอร่อยอร่อยมาก
ถ้าอย่างนี้ อย่างนี้อย่างเงี้ยข้าวข้าวมันตั้งปุ๊บว่าต้นมันแข็งถึงหนอนมีมั่งปุ๊บฉีดยาปั๊บมันก็หายแล้วคล้ายๆข้าว
หนอนอร่อย คนไม่อร่อยคนตาย อ่า
ข้าวมันต้านทานโรคอยู่ไงอ่ามันเป็นอย่างนั้นอ่าอ่าใช่ใช่ต้นแข็งนึกว่าเออประทับใจตอนนี้ไง
นอนเจาะไม่ได้มันแข็งเนาะ อันนี้เป็นข้าวพันธุ์อะไรครับลุง
เออใช้ได้ อันนี้สามหนึ่ง
สามหนึ่งนี้กี่วันนะเก้าสิบ
อ่า สามหนึ่งนี่ร้อย
มันร้อยห้าวัน
ร้อย
ร้อยกว่าร้อยห้าวัน
อ่าร้อยห้าวันร้อยเจ็ดวันนั่นแหละ
อ่าร้อยสิบวันร้อยอะไรไปโน่นใกล้ๆนะแต่เราไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวจะนับวันดูว่าคิดว่าคงไม่ถึงไม่ถึงร้อย
เออประมาณเนี้ย เขาบอกว่า
สิบวันร้อยห้าวัน
ข้าวช่วงนี้ช่วงนี้นะ จะก่อนจะออกก่อนจะดีก่อนนะจะออกก่อน
ครับ แล้วก็เราใช้อย่างนี้แล้วเนี่ยข้าวเราเนี่ยพูดถึงนะข้าวเดือนธรรมดาต้องต้องข้าวจะต้องโผล่เนี่ยประมาณ
จะก่อนกำหนด
เท่าไหร่
เจ็ดสิบ
เจ็ดเจ็ดสิบห้าวัน
เจ็ดสิบห้าวันโผล่มาแล้ว
ข้าวจะโผล่ เนี่ย
นี่ถ้าด้วยสายตาแล้วเนี่ยน่าจะโผล่ก่อนไหมลุง
เอออาจจะโผล่ก่อนเนี่ย
ใช่โผล่ก่อนโผล่ก่อนเพราะข้าวแต่งตัวแล้วไงเรายังข้าวอะไรวะข้าวยังไม่พอสองเดือนแล้วข้าวเราเริ่มแต่งตัวไงเนี่ยแต่งตัวนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
คือโกดวันเนี่ยช่วยให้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 ข้าวเนี่ย
อ่าอ่า อ่า ใช่
สามารถที่ต่อยกอได้เร็วเนาะ
แต่กอ
เออแต่กอได้เร็ว
อ่า
ยืดยืด
แล้วก็สมบูรณ์
สมบูรณ์
สมบูรณ์ได้เร็ว
ครับ
แล้วคราวนี้ถ้าเราเนี่ยตอนนี้เราจะไม่ฉีดก้นวันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวถ้าฉีดชุดนี้นะหว่านปุ๋ยไปแล้วแล้วเดี๋ยวจะรอให้ได้กินปุ๋ยหน่อยเดี๋ยวจะฉีดยาจึงจะเอากรดทูใส่ละ
ครับ
เนี่ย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 ข้าวในต้นเดียวเนี่ย
อ่าบำรุงต้นแล้วก็บำรุงท้อง
แต่กอ
นะบำรุงต้นบำรุงท้องแล้วคราวนี้
นี่อะไรนี่